สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ที่ใต้ต้นยางนานะท่านผู้ชมเนาะ ใกล้จะ5 โมงเย็นแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับต้นยางนาที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมคิดถึงแอดมินกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปดีๆนะท่านผู้ชมเนาะ หรือคลิปก่อนหน้านั้นเนาะว่าจะเป็นทางช่องคนหน้าตาดีนะครับ ก็จะเป็นทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงที่ท่านผู้ชมชมอยู่ในขณะนี้เนาะ วันนี้เราก็จะมาขอตัวเลขกับต้นยางนานะท่านผู้ชมเนาะ ท้องฟ้ายามเย็นนะท่านผู้ชมสวยๆเนาะจากทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะเราถ่ายทอดบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะท่านผู้ชม กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันเนาะ ท้องฟ้าก็สวยนะท่านผู้ชมสำหรับใน ช่วงเย็นนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะท่านผู้ชม เราจะมาขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ กับต้นยางนานั่นเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะท่านผู้ชม กับตัวเลขเนาะ ของต้นยางนานั่นเองเนาะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เนาะแอดมินก็นำน้ำแดงมาถวายเจ้าที่เนาะที่นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินโรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูซิว่า เราจะได้ตัวเลขตัวอะไรเนาะไม่ได้มาทำข่าวที่นี่นานแล้วนะท่านผู้ชมกับต้นยางนาที่นี่เนาะ วันนี้ได้โอกาสก็เลยมานะท่านผู้ชมต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับว่าแอดมินจะไปเดินทางไปที่ บ้านขยองนะท่านผู้ชมนะพอดีสะพานที่บ้านขยองชำรุดนะท่านผู้ชม ก็แอดมินก็ขี่รถไปไม่ได้นะท่านผู้ชมเพราะว่า สะพานตรงนั้นนะท่านผู้ชมมันทรุดลงเนาะ แอดมินก็เลยต้องขออภัยนะท่านผู้ชมเพราะแอดมินตั้งใจว่าจะไปถ่ายทำเนาะ ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะแอดมินโรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาดูซิว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในคลิปนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม สาธุเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่ต้นยางนา ขอโชคขอลาภหน่อยเด้อขอให้ปรากฏตัวเลขขึ้นมาให้เห็นด้วยนะครับ แอดมินก็มือดำดำพอหน้าหนาวมานะท่านผู้ชม เพราะแอดมินก็เป็นคนผิวดำแดงเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม เราค่อยๆส่องกันดูก่อนนะท่านผู้ชมนะจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ใครเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นกันหรือยังท่านผู้ชมแอดมินให้มองเห็นตัวเลขแล้วเนาะ แต่จะให้ท่านผู้ชมมองดูเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม แอดมินมองเห็นแล้วนะตัวเลขเนาะท่านผู้ชมเนาะ มองเห็นแล้วนะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนแอดมินหรือเปล่าท่านผู้ชม แต่แอดมินจะเฉลยเนาะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ตัวเลขมองเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเฉลยตัวเลขที่แอดมินมองเห็นกันดีกว่านะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเลข9เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ตัวเลขมันสลับไปมาเดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนะ นี่นะท่านผู้ชม ตรงนี้เลข9นะท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นเลข7นะท่านผู้ชม ตรงนี้เลข9เนาะตรงนี้เลข7แน่นอนนะท่านผู้ชมตรงนี้เลข9 9 7 7 9นะท่านผู้ชม เลข9อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเลข7อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ9 7 7 9นะท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม97 79นะท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตรงนี้เหมือนเลข5นะท่านผู้ชมเนาะ นี่เหมือนเลข5ท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนท่านผู้ชมเห็นเหมือนแอดมินไหม มันมีเลข9เลข5เลข7นะท่านผู้ชมเนาะ ให้มองเห็นตัวเลขทั้ง4ตัวแหละท่านผู้ชม เห็นเลข9นะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลข7นะท่านผู้ชม แล้วก็มีเลข5อยู่1ตัวเนาะ7กับ5ก็เป็นเลข4นะท่านผู้ชมมองเห็นตัวเลขทั้ง4ตัวเนี่ย แต่เอาตัวที่แอดมินมองเห็นก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ9779นะท่านผู้ชมเนาะเลข5เห็นทีหลังนะท่านผู้ชม9779 9559นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น9449เนาะ เอาตามที่สายตาแอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชม เราจะมองเห็นเลขอยู่4ตัวนะท่านผู้ชมเลข9เลข7เนาะที่แอดมินมองเห็นครั้งแรกเนาะ9779นะท่านผู้ชมแล้วก็มองเห็นเลข5เนาะ9559แล้วก็มามองเห็นเลข4อีกตัวนะท่านผู้ชม9449ไปด้วยเลยนะท่านผู้ชมนะ3คู่ชุดสวยๆนะท่านผู้ชมเนาะ หรือท่านผู้ชมทางบ้านจะจับตัวเลขไขว้กันเองก็ได้นะท่านผู้ชม แอดมินมองเห็นครั้งแรกจะเห็นเลข9เลข7ตัวที่2นะท่านผู้ชมเนาะตัวที่3ก็คือเลข5ตัวที่4ก็คือเลข4นะท่านผู้ชม แต่แอดมินก็จะตีตัวเลขให้ตามดังนี้นะท่านผู้ชมเนาะเอาตามที่เราเห็นครั้งแรกเลยก็คือ9779 9559 9449นะท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมจะจับตัวเลขไขว้กันเองก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ พอเห็นตัวเลขอยู่4ตัวเนาะเห็นเลข9เลข7เลข5เลข4นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเนาะ แต่แอดมินจะวงกลมไว้ให้ดูนะท่านผู้ชมแอดมินจะ ทำตัวเลขไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพนัฐกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเราอยู่กับต้นยางนานะท่านผู้ชมกำลังผลัดใบนะท่านผู้ชมสวยๆเนาะ ยามค่ำๆแบบนี้นะท่านผู้ชม สวยเลยท่านผู้ชม ต้นใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมเนาะ แผ่กิ่งก้านสาขาเลยนะท่านผู้ชม แอดมินจะขึ้นตัวเลขไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเนาะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีค่ะ